ติวเก่งเร็ว คะแนนสูง
ครูคะครูคะน้องๆในแฟนเพจมีคำถามมาให้ครูช่วยไขข้อสงสัยหน่อยค่ะ ในข้อ ยี่สิบสี่ for better or for worse มันขยายข้างหน้า ทำไมใช้โคลอนไม่ได้หรอคะ
ในข้อที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยมันต้องเป็น B boy อยู่แล้ว เพราะว่า for better or worse เนี่ยมันไม่ได้ขยายข้างหน้า เออ มัน มันเป็นคำ transitional นะ for better or worse แปลว่าไม่มากก็น้อย อย่างประโยคนี้เขาบอกบอกว่า เออนวนิยายอันเนี้ย the novel is evolving to reflect มันแสดงให้เห็นถึง changing world ส่วน for better or worse เนี่ยมันเป็น adverb นี่ มันเหมือนเป็นสิ่งที่มันเป็น adverb อะมันไม่ได้เป็นข้อความที่ขยายข้างหน้าว่าทำให้โลกมันเปลี่ยนแปลงยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ colon อยู่แล้ว มันสามารถใช้ comma กับ dash นะคะ ทีนี้ในข้อนี้มันไม่มี comma ก็ใช้ dash นะคะ